แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online สี่ มีทั้งแบบทีมและแบบ เอ็ม ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวกแปดโหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
นี่ไปดูทีมเขาหน่อยวันนี้ที่เราจะเล่น แผน A เขาบอกแผน A ได้หมด แผนนี้ละกัน อ่ะลองจัดดูดิ Kluivert อยู่ไหนวะ Kluivert มึงไปเลย มับ แล้วมีเน็ตเวทไอคอนอ่ะบวกเจ็ดอ่ะ <laughs> เฮียเน็ตเวทไอคอนบวกเจ็ด แล้วมีใครอีกนะลูกุลิตบวกห้าลูกุลิตบวกห้ายังธรรมดาอุ้ยเบเม่บวกแปดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเปิดให้ Kluivert โมง
เอ็ม เอ เก้าสิบแปด บี แปดเสริมตัวไหนเปลี่ยนตัวไหนเพิ่มดี
ฟูเต้ก็บวกแปด เฮีย บวกแปดสามสี่ตัวสามตัวไอคอนอ่ะมาดินี่เนต้าอ่ะเดี๋ยวใช้เซตนี้แหละขี้เกียจจัดเยอะ มีซีดงซีดานอะไรอยู่ข้างล่างนะ full icon ทีมนี้เป็น full icon โอ้ยมีอ๋อฟูเต้บวกเจ็ดอยู่นี่ แล้วก็ไม่มีตัวไหนน่าลงแล้วส่วนมากก็จะเป็นไอคอน อ่ะเซตนี้แหละเซตนี้แหละสวยสวยเซตนี้สวยละ วันนี้เรามารับชมกันไม่ไม่ไม่เล่นไม่เยอะมากหรอกครับสี่สามสี่เกมห้าเกมลองดู พาทริก Kluivert ไอคอนนะครับบวกแปด เหมือนบูสเกตที่เร็วกว่านิดนึงแล้วก็เติมไปยิงประตูเก่งกว่า จริงๆยิงประตูดีกว่าบูสเกตแต่บูสเกตเขาทำหน้าที่ของเขาได้เยี่ยมมากเลยไงโอ้โหจบสกอร์ร้อยสี่ กูบอกเลย เปิดโหม่งอย่างเดียวอะ <laughs> ยิงประตูเหี้ยวะ อืม โอ้โหเหี้ยจ่ายเหี้ยเอ้าโกปัดทำไมอะ กูจะหลุด รอรอตั้งเกมมัน กูเดี๋ยวเอหรืออาร์เทียนอาร์เทียนครับ ราคามันเหลือสี่หมื่นเองจะแสนกว่าจะดักเยอะก็ไม่แปลกอืมคนเขาอยากเอาไปเล่นนะทางนั้นอะถ้าปกติมันแสนกว่า ผมจะเอามันมาเลี้ยงไม่ได้ว่ะมันไม่ใช่ทางว่ะ เอาจริงๆตอนเนี้ยผมกำลังใช้ผิดหลักอยู่ จะพยายามปั้นมันไงมันไม่ใช่สายเลี้ยงอยู่แล้วอะต่อให้บวกแปดมาแล้วก็เถอะ แต่ถ้าโหม่งแล้วก็ อ้าวอย่างนี้เรียบร้อย เฮีย แม่งกดหัวเขาเลยอะแล้วเป็นอาราบาด้วยโหม่งยังไงให้ชนะเฮียมันแบบมันเปิดปุ๊บรู้เลยอะพอเห็นคู่ประกบอะ เรียบร้อยเลย เบิกสกอร์แรก แพทริก อาซาบอลโลกใช้ได้ครับยิงแต่ยิงเบา ค้ำหัวโหม่งเออแล้วที่หลังๆบอลจริงแม่งเริ่มฟาวแล้วดูเช็ค วี อาร์ เลยเดี๋ยวนี้แบบเวลาขึ้นคือแบบห้ามเอามือนู่นนี่ ไฮเวิร์ด ฮึบเออว่ะแต่ตอนออกตัวแม่งอืดจริงว่ะอ๋อแต่พอเนี่ยพอแตะสองแตะสามแม่งเร็วละเร็วเร็วขึ้น แต่ตอนอุ้ยเบเม่แต่ตอนตอนออกอ่ะตอนขนาดผมติด first touch อ่ะแม่งก็ยังมันยังไม่ เช็ดลูสมดุลจัดปาโลฟูเต้ มาเร็วแบ็ค โอ้โดนไล่เพจอ่ะ ไม่สนุกเลย เกมแรกนิ้วมือยังแข็งเลยปึ๊บ ฟูเต้ ซิ่งจัด เหมือนเราอยากให้เพจอะมันเพจแบบมันวิ่งแบบหลุดลุ่ยเลยอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยสวยไปลูกเนี้ย ที่เฮ้ยไม่ใช่อะไรนะแบบมันพอดีเกิน ไม่บอกสงสัยสงสัยอยากให้เรียกเอมิตี้ เรียกเอมิตี้เขาเรียกตอนโอเบสอยู่เลย <laughs> ใครเวิร์ดมา เรียบร้อย โอ้โห ต้องชมเนเวทด้วยนะไอ้เหี้ยมันโค้งมาแบบ อือหือนึกว่าหาย เอ้าโหฉลบเสาแรก ใครเวิร์ดอยู่ไหนเอาเอามึงวิ่งเข้าโกไปทำไมอ่ะ มาเร็ว เฮีย มัน King of King of หม่งอะเนี่ยถ้าเงี้ยดูมันหม่งได้ทุกมุมเลย นี่ไม่ใช่มันดินี่นะคือมันนะเนี่ย ไอ้เหี้ยเวอร์ไป เหี้ยหม่งมุมแบบได้ทุกมุมอ่ะเสาแรกเหี้ยอะไรแม่งเอาหมด วิ่งทะลุช่องบ้างไหม อือ อือ แต่แบบแต่อืดอะรู้เลยอะว่าแบบไม่ใช่ทางของเขาอะ อย่าอย่าไปฝืนเขาเลยเนาะ มึงเข้าไปข้างในเลยเพื่อนเจอกัน ปั่นละ อือ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวกูโดนเขาด่าไอ้สัสเปิดอย่างเดียวแล้วนะมึง แม่งเป็นเหมือนแบบคนอื่นเขาก็เขาก็คุมไง ไคเวิร์ดไม่อยู่อ่ะไม่เปิดละ โอ้โหยิงเหี้ยเนี่ย อือ อือ โอ้โหเหี้ยแม่งสีเหลืองอีก ตั้งแต่วิ่งนำทางกดปุ่มใช้ทักษะบุกครับของผมตั้งไว้ปุ่ม มันชื่อปุ่มใช้ทักษะบุกอะเอางี้ดีกว่า ชื่อปุ่มว่าใช้ทักษะบุก ภายในอาทิตย์เนี้ย เพราะมันตัวแรอยู่ โมงครับ เฮ้ย คือแม่งโหม่งมุมแบบ เวอร์สัตว์อะจะได้เอาอะ อย่างนี้หายดิ โอ้โห ใจดี ฟูเต โอ้โหไวยังวะ เอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่เข้า ไอ้เชี่ยแม่งชนอาราโคแบบ ชนะเฉย ตอนแรกผมแบบ ผม ผมจะปล่อยจอยนะ แบบจะไปเล่นเกมรับแล้วอะ สักพัก เอ้ย มันเริ่มไถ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  ชนะเฉย <laughs> อาราโค สัตว์ แกไปเล่นไอดีใหม่แล้วใช่ป่ะ เออ ถึงบอกว่า เพราะ เพราะแบบเล่นแล้วรู้ไง ว่ามันไม่ใช่สไตล์ของแก โอ้โห ยิงไกลก็ได้ นี่ ลูกนี้ตั้งใจเลยแบบ จริงๆมีตัววิ่งข้างในนะ แต่ผมตั้งใจว่ากูขอปั่นแล้วกัน อื้อ มันนี่นี่วะ โอ้โห โคตรเดือด ยังเดือดเหมือนเดิม น้ำเมา โอ้โห แล้วเนเวทไอคอน แล้วเจอกันที่เสาสองครับ แบบแรกก็ได้ เฮ้ย ตอนแรกมันไม่วิ่งเสาสองไง ผมเลยกดเปิดเบาเลย เสาแรกวัด ไอ้เหี้ยโมโลงบองก็ไม่ไหว จะอ้วก โอเค ได้หายใจหายคอ เอาไปเนเวทมา ฮู้ฮู้ อุ้ย ลูกโทษ <laughs> เฮ้ย อย่าแซวเบเม่ มันไม่ค่อยได้ยิงไง มันเปิดบ่อยเกินจนแบบเรดาร์มันผิดเพี้ยน เรียบร้อยลูกนี้ เอา เอาชวน เอาชวน เอาคมเลย เอาคมเลย เกือบโดน ไอ้ห่าแล้วกูผมเปิดแม่งไม่นี่เลยอะ มันไม่ มันไม่ถึงไคเวิร์ดเลยอะ มันเป็นฟูเตแย่งโหม่งตลอดเลย สองลูกละ เกมนี้ไม่ลงล็อกว่ะ เจอตึงว่ะ จะโดนประกงประกบ โอ้โห วิ่งให้ดูเลย อือหือ ไอ้เหี้ยลูกวิ่งมันก็ใช้ได้ เพราะมันได้ออกตัวแล้วอะ นั่นนะ ต้องแชท เห็นอยู่ เฮ้ย แต่เฟิร์สทำไม่ติด ตรงนี้ โอเค เอาสองก่อน โอ้ แต่เฟิร์สทำไม่สวย ไม่หลุดเลย
โรสดี้ดูให้หน่อยครับลังเลว่าไปซื้อซัน
เรียบร้อยหาย
ยี่สิบสองยูมาแจมหรือฝึกสตั๊บ
หาย บอกแล้วหาย
เอฟเอ็มปีไหนดี
โหแปดหมื่นเลยเหรอเป้อะนะ ก็ได้ประมาณยี่สิบสองยูแหละที่ผมบอกแล้วก็จะมีพวก ที่เอาแบบพออนาคตขายได้ด้วยนะเผื่อเบื่อผมไม่ชอบแนะนำแบบซื้อมาปุ๊บแล้วแม่ง <laughs> ราคาแม่งล้นตลาดยี่สิบสองยูอ่ะน่าน่าสนใจครับแล้วเดี๋ยวผมดูตลาดก่อนน่าจะเป็นบอลโลก บี ดับเบิลยู ซี ไคเวิร์ด เขาเขาก็เข้ามาเลยผมก็อธิบายไปว่าเออตัวนี้มันมี มีแบบแนวโน้มมีมีโอกาสคนเปิดได้ส่วนตัวนี้เป็น limited ไปแล้วอะไรเงี้ยก็อธิบายให้เขาเขาจะได้อ๋อโอเคจะได้รู้ว่าตัวไหนกูมีหวังตัวไหนกู ว่าน้องรักรักจริงตัวแสบมาเล่นมันคนละตำแหน่งว่ะอองลีสำหรับสำหรับผมคือหน้า เคียซ่ามันเล่นหน้าสู้ไม่ได้หรอก ต้องปีก
กลางรับอินเตอร์สองคนที่ดีที่สุดหน่อยครับ
ทั้งนะ อาทิวุฒแล้วกันตัวหนึ่ง โอ้โห โอเคไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้คือเข้าสูตรแล้วนะมาทิวุฒอะคล้องแล้วยิงหักข้อแต่ว่ายังเซฟอีก โอ้โหกูจะปั้นเปิดโมง สวยกุลิต เออโอ้เฮียโดนยี่สิบสองยูบวกห้าเหลี่ยมพอดีกระเด็นเลยสัส อื้อหือ ตรงนี้เลยตรงหน้ากุลิตเนี่ย ไอ้เหี้ยเลยเปิดที่อะไรอะ เอ้ยไม่ไม่เป็นไรแก้ลูกนี้ลูกแก้ อืม คือมันคือมันจะว่าผมคือแบบจะบอกว่าผมแม่งอวยมันแบบแบบว่าส่งให้มันยิงบ่อยก็ก็ได้แต่ว่า ถ้าเป็นตัวอื่นมันก็ไม่น่าจะเข้าไงแบบมันไกลชิบหายเลยนะโมงอ่ะมันไกลเหี้ยๆเลยนะเว้ย <laughs> เมื่อกี้มันไกลสัตว์เลยนะเว้ย โอ้โหพอพอให้มันเป็นตัวจ่ายจ่ายอย่างเหี้ย โมงโคตรแรงอ่ะไกลมากเลยเมื่อกี้ไกลกว่าจุดโทษอีกมั้ง โมงเหี้ยอะไรวะนะ โอ้โหเนต้า เข้าลูกนี้พรีเมียมจัด ไปไปไป อะไรเพื่อนล้อ เฮ้ยมันโหม่งแบบลูกมันรู้สึกชิลมากเลยอ่ะ มันแบบว่าไม่ต้องลุ้นอ่ะ ไม่โหม่งที่อะไรโคตรแรง <laughs> เอาบอลกลับบ้านเลย